เลิกไล่ล่าความสำเร็จ แล้วลองมาก้มหน้าสร้างความสำเร็จด้วยตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่ง ที่พยายาม ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไล่ล่าหาความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเงินทองตำแหน่งหน้าที่การยอมรับชื่อเสียง คุณพยายามวิ่งออกไปเพื่อทำโน่นทำนี่นะครับ แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่สำเร็จสักที ดูเหมือนว่ายิ่งวิ่งไล่ไปความสำเร็จยิ่งห่างไกลเราไปทุกที ยิ่งวิ่งไล่ไปมากเท่าไหร่ เรายิ่งเหนื่อยมากเท่านั้น ความท้อมาเยือนนะขวัญกำลังใจเริ่มลดลงนะแรงจูงใจก็น้อยลง วันหนึ่งเราอาจจะล้มลงระหว่างที่วิ่งไล่ล่าความสำเร็จก็ได้นะครับ ถ้าใครที่เป็นแบบนี้อยู่ ลองกลับมา ดูใหม่ไหม ว่าถ้าเราเอาเวลาที่ไปวิ่งไล่ล่าความสำเร็จ เราเอาเวลานั้นมาก้มหน้า หาดูว่าอะไรคือความชอบ อะไรคือความเก่ง อะไรคือจุดแข็งของเรา ที่เราทำได้ดี ก้มหน้าทำสิ่งนั้น สักระยะหนึ่ง ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย ความสำเร็จมันจะมาหาเราเองนะครับ ดังนั้นใครที่ เหนื่อยกับการวิ่งไล่ล่าหาความสำเร็จนะ ลองให้เวลากับตัวเอง แล้วก้มหน้าก้มตาทำสิ่งที่ชอบ ไม่แน่นั่นคือความสำเร็จที่ใช่สำหรับตัวคุณก็ได้นะครับ